วัดดูว่ากี่นิ้วกี่เซน
นี่ค่ะบร็อกโคลี่ เห็นไหมคะ หัวใหญ่อยู่นะคะ
บร็อกโคลี่ต้นนี้นะคะ ออกดอกแล้วค่ะ คอยดูดอกเขาจะใหญ่แค่ไหนนะคะ เนี่ย เป็นบร็อกโคลี่ที่ปลูกในกระถาง 12 นิ้วค่ะ บร็อกโคลี่พันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์หนักนะคะ ปลูกตั้งแต่ช่วงฤดูหนาว ช่วงนี้ก็เดือนมีนาคมแล้วนะคะ เพิ่งออกดอก บร็อกโคลี่กระถางนี้ก็กำลังออกดอกค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ กำลังออกดอกนิดๆ นี่ กระถางนี้ปลูกลงกระถาง 8 นิ้วค่ะ ปลูกนานนะคะ จนตำลึงเลื้อยขึ้น เดี๋ยวจะเก็บตำลึงไปแกงกินค่ะ เนี่ย ยอดตำลึงก็อ่อนๆเลย กระถางนี้นะคะ จะเห็นดอกชัดเจนเลยค่ะ เห็นไหมนี่ ดอกอยู่ตรงกลาง ต้นนี้ปลูกลงกระถาง 8 นิ้วค่ะ แม้ว่าบร็อกโคลี่พันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์หนักที่ซื้อมาปลูกนะคะ แต่ก็โชคดีที่ปี 2568 อากาศหนาวยืดมาจนถึงเดือนกุมภามีนานะคะ ช่วงประมาณวันที่ 18-19 มีนาเนี่ย อากาศก็หนาวค่ะ อากาศจะหนาวช่วงตอนดึกและช่วงเช้านะคะ หนาวจนถึงวันที่ 24 มีนาคมเลยค่ะ ก็เป็นโชคดีที่ทำให้บร็อกโคลี่ออกดอก เพราะว่าบร็อกโคลี่เขาชอบอากาศเย็นค่ะ บร็อกโคลี่กระถางนี้นะคะแก่จัดแล้วสังเกตไหมเนี่ย เริ่มจะมีสีเหลืองๆแจมนี่แสดงว่าแก่จัดเขาก็จะโตได้เต็มที่ขนาดนี้นะคะวัดดูว่ากี่นิ้วกี่เซน กว้าง12เซนติเมตรค่ะ กว้าง12เซนติเมตรก็ประมาณ5นิ้วนะคะ12เซนติเมตรเนี่ย12เซนติเมตร12 13นะคะเกือบครึ่งฟุตค่ะ ดอกใหญ่อยู่นะคะ ก็จะตัดบร็อกโคลี่เลยนะคะ แก่จัดเราก็จะตัดเลยนี่ ตัดแล้วเอาไปทำกับข้าวกินนะคะ สำหรับต้นบร็อกโคลี่นี้เราก็บำรุงเขาต่อไปนะคะเพื่อให้เขาแตกแขนงออกมาใหม่ พอเขาแตกแขนงออกมาแล้วนะคะ ก็จะออกดอกคล้ายๆอย่างนี้แหละแต่ดอกจะเล็กกว่าค่ะ เราก็บำรุงเขานะคะเขาไม่ได้เก็บกินได้แค่ครั้งเดียวนะคะเก็บกินได้หลายครั้งค่ะก็บำรุงเขาเดี๋ยวเขาก็จะมีดอกให้เราเก็บกินอีกค่ะ
นี่ค่ะบร็อกโคลี่ เห็นไหมคะหัวใหญ่อยู่นะคะแก่จัดเต็มที่แล้วก็ได้ขนาดนี้นะคะ ปกตินะคะบร็อกโคลี่ที่ปลูกในประเทศไทยโดยทั่วไปเนี่ย ก็จะมีอายุการเก็บเกี่ยวประมาณ3เดือนแต่นี่แม่มะลิซ้อนปลูกนะคะเริ่มเพาะเมล็ดตั้งแต่เดือนธันวาคมนะคะนับมาก็ธันวามกรากุมภา มีนา อายุ4เดือนค่ะ ก็ถือว่าน่าจะเป็นพันธุ์หนักนะคะ ก็ อายุการเก็บเกี่ยวมากกว่าบร็อกโคลี่พันธุ์เบาประมาณ1เดือนค่ะ ก็ไม่เป็นไรนะคะก็ปลูกตั้งแต่เดือนธันวานี้ก็จะเป็นช่วงฤดูหนาวแล้วนะคะช่วงกลางๆฤดูหนาวแล้วก็ได้มาเก็บกินปลายเดือนมีนาคมเป็นฤดูร้อนนะคะ ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่ปลูกทั้งหมด10กว่าต้นนะคะเกือบ20ต้นวางกระจายไปทั่วบ้านเลยค่ะแล้วต้นนี้นะคะออกดอกแล้วก็ใหญ่กว่าเพื่อนแล้วต้นอื่นๆนะคะก็จะมีต้นเล็กๆนะคะทยอยค่ะ ทยอยออกดอกให้เก็บกินได้เรื่อยๆนะคะก็น่าจะเก็บกินได้จนถึงฤดูฝนนะคะคอยดูว่า ต้นบร็อกโคลี่เมื่อโดนฝนแล้วจะมีปัญหาไหมเพราะว่าเป็นการปลูกบร็อกโคลี่ครั้งแรกของแม่มะลิซ้อนนะคะ ก็จะปล่อยให้เขาตากฝนเลยแล้วก็จะปล่อยให้เขาแตกแขนงแล้วก็ให้เคยดูว่า เราตัดกินครั้งแรก ได้ดอกขนาดนี้นะคะ แล้วจะดูว่าการตัดกินครั้งที่สองแขนงเขาจะออกดอกอย่างไรเดี๋ยวรอรับชมนะคะบร็อกโคลี่ที่ปลูกนะคะก็จะปลูกลงกระถาง12นิ้ว1กระถางนะคะดอกนี้นะคะ ดอกจะโตกว่าเพื่อนเพราะว่าปลูกลงกระถาง12นิ้วที่เหลือนะคะจะปลูกลงกระถาง8นิ้วและกระถาง7นิ้วก็รอรับชมนะคะว่า ถ้าปลูกลงกระถาง8นิ้วเนี่ยดอกเขาจะโตแค่ไหนจะโตเท่าดอกนี้ไหมแม่มะลิซ้อนก็ได้วัดไว้แล้วนะคะดอกนี้ว่าขนาดบานแล้วเขากว้างเท่าไหร่นะคะ สำหรับการดูแลบรอกโคลี่นะคะก็บรอกโคลี่นี้ชอบแดดจัดนะคะ ชอบแดดจัดแล้วคอยดูว่าบรอกโคลี่จะตากฝนได้ไหมแม่มะลิซ้อนก็จะวางกระถางไว้กลางแดดจัดแล้วถ้าฝนตกนะคะก็จะปล่อยให้ตากฝนเพราะว่าอะไรเหรอคะเพราะว่าไม่มีที่วางกระถางเลยค่ะไม่มีที่หลบฝนเลย เพราะว่าที่หลบฝนก็มีนิดหน่อยนะคะที่หลบฝนเนี่ยมันก็ต้องมีแดดด้วยชายคาที่แดดส่องถึงจะเป็นที่หลบฝนนะคะไม่ได้ใช้ กระโจมหรือว่าไม่ได้ใช้เขาเรียกอะไรอะโรงเรือนนะคะเพราะว่าไม่มีสถานที่ก็เนื้อที่บ้านนะคะ50ตารางวา เหลือเนื้อที่นิดหน่อยให้วางกระถางแค่นั้นเองนะคะแทบจะไม่มีที่วางกระถางเลยก็เลยต้องจำยอมให้บร็อกโคลี่นั้นตากฝนจะรอพิสูจน์ว่าถ้าบร็อกโคลี่เราปลูกตากแดดโอเคละเขาตากได้เพราะว่าเขาชอบแดดอยู่แล้วแล้วบร็อกโคลี่ชอบอากาศหนาวถ้ามาโดนฝนนี้คอยดูว่าจะเป็นยังไงจะได้ผลไหมจะ แตกแขนงแล้วออกดอกที่แขนงให้ เราเก็บกินลักษณะไหนนะคะ การดูแลบรอกโคลี่ก็คือบรอกโคลี่น่ะชอบอากาศหนาวเวลาปลูกเนี่ยควรที่จะเพาะเมล็ดตั้งแต่ ประมาณช่วงเดือนกันยาตุลานะคะเพื่อที่จะให้บรอกโคลี่ได้ทันอากาศหนาวนะคะจะได้มีผลผลิตดียิ่งขึ้นแต่นี่แม่มะลิซ้อนเพาะเมล็ดช้าเกินไปค่ะเดี๋ยวปีหน้านะคะจะเพาะเมล็ดให้เร็วกว่านี้จะเพาะตั้งแต่ต้นฤดูหนาวเลยนะคะเพื่อจะได้เก็บกินทันประมาณช่วงเดือน กุมภาพันธ์ซึ่งก็จะเป็นช่วงปลายฤดูหนาวนะคะสำหรับการดูแลบร็อกโคลี่เนี่ยก็ดูแลไม่ยากนะคะก็รดด้วยน้ำหมักปลาทะเลนะคะ7วันต่อครั้งค่ะอัตราส่วนการใช้2ช้อนโต๊ะต่อน้ำ5ลิตร แล้วรดด้วย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ3วันต่อครั้งอัตราส่วนการใช้2ช้อนโต๊ะต่อน้ำ5ลิตรเช่นกัน ถ้าสมมุติว่าเราต้องการพ่นน้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืชก็พ่นได้แม่มะลิซ้อนก็พ่นทั้งสวนเลยนะคะก็พ่นทุกๆสัปดาห์ค่ะหรือว่า2สัปดาห์ต่อครั้งพ่นแบบป้องกันนะคะป้องกันแมลงป้องกันเพลี้ยแล้วช่วงที่พ่นน้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืชเนี่ยแม่มะลิซ้อนก็จะใส่ประมาณ 2-4 ช้อนโต๊ะก็แล้วแต่ถ้า มี เขาเรียกน้ำ ฟ้าทลายโจรนะคะจะขมหรือว่าน้ำสะเดามาผสมเนี่ยแม่มะลิซ้อนจะผสมไปในน้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืชก็จะใส่ประมาณ4ช้อนโต๊ะนะคะถ้าเป็นน้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืชอย่างเดียวไม่ผสมน้ำสะเดาเนี่ยก็จะใส่2ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เวลาพ่นเนี่ยก็จะพ่นผสมกับ จุลินทรีย์หน่อกล้วยป้องกันเชื้อรานะคะจุลินทรีย์หน่อกล้วยนี้ใส่แค่2ช้อนกาแฟต่อน้ำ5ลิตร น้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืชก็ใส่ 2-4 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผสมพ่นไปพร้อมกันเลยพ่นใต้ใบพ่นบนใบแล้วก็พ่นทั้งสวนเลยนะคะจะพ่นแบบป้องกัน เพราะว่าน้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืชเนี่ยมันเป็นธรรมชาติเป็นอินทรีย์ไม่มีสารเคมีปะปนนะคะการพ่นเราควรที่จะพ่นแบบป้องกัน ถามว่าฆ่าแมลงได้ไหมฆ่าเพลี้ยได้ไหมฆ่าไม่ได้นะคะเพียงแต่ป้องกันแล้วก็ไล่ให้แมลงและเพลี้ยหนีไปไม่มารบกวนก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วลืมนะคะปุ๋ยทางดินก็ ถ้าใครมีปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยมูลวัวมูลควายมูลหมูมูลไก่เนี่ย ก็พิจารณาใส่ได้นะคะถ้าจะให้ดีอ่ะก็เอาไปผสมแกลบผสมขุยมะพร้าวก่อนนะคะเพื่อเจือจางแล้วก็โรยลงไปหน้ากระถางนะคะประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็โรยลงไปค่ะแล้วก็พรวนดินไปด้วยนะคะเราก็ใส่ปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ได้ถ้าได้ทำปุ๋ยหมักจากเศษอาหารนะคะ ประมาณ2สัปดาห์ต่อครั้งค่ะ ที่บ้านแม่มะลิซ้อนนะคะทำเฉพาะปุ๋ยหมักจากเศษอาหารจะไม่ใช้ปุ๋ยคอกเลย เพราะว่าเศษอาหารเยอะมากนะคะทำกับข้าวกินเองไม่ค่อยไปกินข้าวนอกบ้านค่ะ
และนี่ก็จะเป็นบร็อกโคลี่ที่วางไว้ตามจุดต่างๆนะคะ ก็เริ่มจะทยอยออกดอกแล้วนะคะ ก็ปลูกเกือบ 20 กระถางก็คงได้กินนานนะคะ อีกหลายเดือนถ้ามีการแตกแขนงแล้วก็แตก ยอดแล้วก็ออกดอกให้เรากินเป็นดอกเล็กๆอีกต่อไปนะคะ นี่ก็จะวางไว้ ตามบ้านนะคะ ทั่วบ้านเลย วางไว้กับพื้นมั่ง วางไว้บนตั่งมั่ง หรือวางไว้ในตะข่ายนะคะ ช่วงเขาต้นเล็กๆอยู่เนี่ย จะวางไว้ในตะข่ายลวดนะคะ ช่วงต้นเล็กๆอยู่เนี่ย นกจะจิกค่ะ อันนี้ต้นโตแล้ววางไว้บนชั้นวางผักนะคะ 2กระถางนี้อยู่ในกระถาง7นิ้วค่ะ เนี่ยอาจจะบางต้นอาจจะเหี่ยวไปนิดนึง เพราะว่าเราวางไว้กลางแจ้งโดนแดดเนี่ยบร็อกโคลี่จะเหี่ยวนะคะ โดนแดดจัดๆบร็อกโคลี่จะเหี่ยว แต่ถ้าช่วงเช้าๆก็จะสดชื่นขึ้นมา หรือว่าช่วงเย็นที่ว่าแดดหลบไปแล้วก็สดชื่นขึ้นมา ปลูกกับต้นพริกก็มีนะคะ ด้วยความที่ว่าไม่มีที่วางกระถาง นี่ อันนี้ถ่ายคลิปตอนช่วงกลางวันนะคะ แดดก็จะเผานะคะ ก็จะหลบๆ อันนี้ปลูกกับหน่อไม้ฝรั่งค่ะ หน่อไม้ฝรั่งก็กำลังโตนี่เห็นไหมคะ เนี่ยต้นหน่อไม้ฝรั่ง แล้วอันนี้ต้นบล็อกโคลี่ค่ะ บล็อกโคลี่ก็เริ่มจะทยอยออกดอกแล้ว ก็ปลูกแล้วก็วางไว้นะคะ วางไว้ทุกจุดของบ้านเลยค่ะ ไม่มีที่วางกระถางก็ต้องจำยอมให้บล็อกโคลี่ตากฝน บล็อกโคลี่ชอบแดด บล็อกโคลี่ชอบอากาศเย็น แต่ว่าบล็อกโคลี่ไม่ชอบฝน จะทดลองนะคะ ลองให้โดนฝนดู อันนี้ปลูกกับกระถางพริกนะคะ จนพริกเก็บกินหมดแล้วค่ะ เก็บกินหมดนะคะ เหลือแต่ต้นบล็อกโคลี่ อันนี้ก็วางไว้กับพื้นนะคะ ปลูกกับกระถางพริกบ้าง ปลูกกับกระถาง watercress บ้างนะคะ ก็กำลังเริ่มทยอยออกดอกนะคะ เดี๋ยวจะให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า จะทำคลิปให้ชมอีกครั้งว่าถ้าออกดอกในกระถาง 7 นิ้วกับ 8 นิ้วเนี่ย ดอกจะได้ขนาดไหนนะคะ เมื่อสักครู่นะคะ ก็ถ่ายคลิปให้ดูว่าตัดบล็อกโคลี่ที่ปลูกในกระถาง 12 นิ้วค่ะ ปีนี้แม่มะลิซ้อนปลูกผักนะคะ ปลูกบล็อกโคลี่เยอะที่สุดเลยค่ะ ปลูกเยอะมากเรียกว่ามหกรรมบล็อกโคลี่ก็ว่าได้นะคะ ปลูกแล้วก็ มาถ่ายทอดให้ FC ดูนะคะ ว่าการปลูกบล็อกโคลี่นั้นปลูกอย่างไร มีวิธีการปลูกอย่างไรให้กินดอกค่ะ
ก็ เดี๋ยวจะ นำคลิปนะคะที่เป็นการปลูกบร็อกโคลีตั้งแต่เพาะต้นกล้า จนถึงย้ายต้นกล้าขนาดเล็กย้ายต้นกล้าขนาดใหญ่นะคะลงกระถางเนี่ยจะเอามาให้ FC ดูนะคะต่อจากคลิปนี้จะได้ไม่ต้องไปค้นหาดูนะคะจะได้ดูว่าปลูกอย่างไรจะได้สะดวกนะคะไปดูกันค่ะวิธีการปลูกบร็อกโคลีในกระถาง
คลิปที่แล้วก็ได้บอกวิธีการเพาะเมล็ดบร็อกโคลีแล้วก็ย้ายต้นกล้าบร็อกโคลีนะคะ วิธีเพาะก็ใช้ใบไม้สดหรือใบไม้แห้งรองก้นกระถาง เพื่อป้องกันดินไหลออกและเพื่อเป็นการระบายน้ำแล้วก็ปรุงดินที่ใช้เพาะเมล็ดบร็อกโคลีนะคะ ก็ดินร่วน1ส่วน แกลบ1ส่วน ขุยมะพร้าว1ส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร1ส่วน ถ้าไม่มีปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ใช้ปุ๋ยคอกแทนได้ค่ะ แล้วก็ผสมแกลบดำลงไปอีก1ส่วนนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็นำส่วนที่ละเอียดที่สุดมาใส่กระถางเพาะเมล็ดค่ะ ก็จะเพาะหลุมละ 2-3 เมล็ดนะคะ ก็ใช้นิ้วชี้ของเรานี่แหละค่ะ จิ้มลงไปหน้ากระถางให้ลึกประมาณครึ่งเซนติเมตรนะคะ แล้วก็หยอดลงไปหลุมละ 2-3 เมล็ดค่ะ หลังจากที่เพาะแล้วก็รดน้ำไม่ต้องกลบ ดินหน้าหลุมก็ได้นะคะ ใช้น้ำรดลงไปแล้วดินก็จะพังลง ก็จะทำให้ ดินน่ะกลบเมล็ดบร็อกโคลีบางๆ แล้วก็นำกระถางไปวางไว้ในร่มที่มีแสงสว่างส่องถึงรดน้ำวันละ1ครั้งค่ะ และนี่ก็จะเป็นต้นกล้าของบร็อกโคลีที่เพาะได้7วันค่ะ ก็ต้องรดน้ำแล้วก็นำออกตากแดดสักครึ่งวัน รอให้บร็อกโคลีโตขึ้นเรื่อยๆ เราก็จะย้ายต้นกล้าค่ะ
นี่ก็จะเป็นต้นกล้าของบร็อกโคลีค่ะ
ต้นกล้าขนาดนี้ก็ยกกระถางนำตากแดดตลอดทั้งวันได้นะคะ ลำต้นจะได้แข็งแรงค่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวรดน้ำไปก่อนนะคะ ให้ใบแท้เขาแตกขึ้นมา2ใบ แล้วต้นโตกว่านี้อีกนิดนะคะ จะย้ายลงกระถาง8นิ้ว
เวลารดน้ำให้ต้นกล้าผักเนี่ย อย่าใช้บัวใหญ่รดนะคะ ก็ใช้บัวเล็กๆ หรือว่านำขวดน้ำมาเจาะรูค่อยๆหยอดน้ำลงไปค่ะ มิฉะนั้นนะคะ แรงของน้ำจะทำให้ต้นกล้าล้มแล้วก็เฉาตายค่ะ บร็อกโคลี่ก็โตขึ้นพร้อมที่จะย้ายต้นกล้าได้แล้วค่ะ ก็จะย้ายต้นกล้าลงกระถางเล็กๆก่อนนะคะ ก็จะมีกระถาง4นิ้ว5นิ้ว6นิ้ว7นิ้วแล้วก็8นิ้ว ถ้ากระถางไหนเป็นกระถาง8นิ้วเราก็ไม่ย้ายต้นกล้าอีกนะคะ ถ้าเป็นกระถาง4นิ้ว5นิ้ว6นิ้วเนี่ยจะเล็กเกินไป ในอนาคตเราก็ต้องย้ายต้นกล้าอีกครั้งเพื่อให้รากของบร็อกโคลี่เดินค่ะ การย้ายต้นกล้านะคะ เราก็ใช้ช้อนเนี่ยควักลงไป ควักลงไปแล้วนำตุ้มดินขึ้นมาด้วย แล้วเราก็แหวกดินนะคะเนี่ยแหวกดินแล้วก็นำตุ้มดินกับต้นกล้าเนี่ยวางลงกระถางนะคะ ให้ใบเลี้ยงจดกับดินเลยค่ะเนี่ยใบเลี้ยงใบล่างสุดเนี่ยเห็นไหมคะ ให้จดกับดินแล้วก็บีบดินนิดนึง เพื่อให้ดินแนบกับโคนต้นนะคะบร็อกโคลี่จะได้ติดเร็วๆค่ะ รดน้ำทุกวันวันละ1ครั้ง จะเช้าหรือเย็นก็ได้ แล้ววางกระถางบร็อกโคลี่ไว้ในร่มก่อน รอให้บร็อกโคลี่ติดเราค่อยยกออกตากแดดทั้งวัน ประมาณ 5-7 วันบร็อกโคลี่ก็ติดแล้วค่ะ ด้วยความที่ว่าพื้นที่มีจำกัดนะคะบร็อกโคลี่นอกจากจะปลูกลงกระถางแล้ว ก็ยังมีไปปลูกร่วมกับผักตัวอื่นด้วยนะคะ บร็อกโคลี่ต้นนี้ปลูกร่วมกับต้นพริกค่ะ บร็อกโคลี่ต้นนี้ปลูกร่วมกับผักเป็ดญี่ปุ่นค่ะ ต้องระวังผักเป็ดญี่ปุ่นไม่ให้โตแล้วก็คลุมบร็อกโคลี่นะคะ กระถางนี้ก็ปลูกร่วมกับต้นพริกเหมือนกันค่ะ ต้นกล้าของบร็อกโคลี่ก็โตแล้วนะคะเนี่ยรากน่าจะเดินเต็มกระถางแล้ว ก็จะเป็นกระถางเล็กนะคะ5นิ้ว6นิ้วเราต้องย้ายลงกระถาง8นิ้วขึ้นไปค่ะ แม่มะลิซ้อนก็จะย้ายลงกระถาง8นิ้วนะคะ เพื่อให้รากเดินยิ่งขึ้น เราใส่ดินเนี่ยก็ต้องวัดระดับก่อนให้พอดีกับความสูงของต้นนะคะ นี่เห็นไหมคะ รากเดินแล้ว เนี่ยรากขาวเต็มเลยค่ะด้านข้างเห็นไหมคะ เวลาเราใส่ดินนะคะ เวลาเราใส่ดินเนี่ย เราก็ต้องวัดระดับดินด้วยให้พอดีกับโคนต้นค่ะนำกระถางลงวัดก่อนแล้วก็เติมดินลงไปค่ะดินที่ใช้ปลูกนะคะดินร่วน1ส่วนแกลบ1ส่วนขุยมะพร้าว1ส่วนปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร1ส่วนแล้วก็แกลบดำ1ส่วนค่ะถ้าไม่มีปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ใช้ปุ๋ยคอกแทนได้นะคะ ก็เป็นดินชนิดเดียวกันที่เพาะต้นกล้านะคะเพียงแต่ตอนเพาะต้นกล้านั้นเราร่อนเอาดินที่ละเอียดที่สุดมาเพาะต้นกล้าแต่ถ้าต้นของบร็อกโคลีโตขนาดนี้เราก็ไม่ต้องร่อนดินค่ะก็ปลูกลงไปเลยก่อนปลูกนะคะก้นกระถางก็ต้องใช้ใบไม้สดหรือใบไม้แห้งรองก้นกระถางก่อนเพื่อให้ เป็นการระบายน้ำและเพื่อป้องกันดินไหลออกค่ะแล้วก็รดน้ำวันละ1ครั้งนะคะจะเช้าหรือเย็นก็ได้ขั้นแรกเรานำกระถางไปวางไว้ในร่มก่อนนะคะรอให้บรอกโคลีติดก่อนค่อยนำออกตากแดดน่าจะประมาณ 4-5 วันก็ติดแล้วค่ะเราก็นำออกตากแดดตลอดทั้งวันเลยนะคะบรอกโคลีชอบแดดจัดตลอดทั้งวันค่ะ ช่วงที่เพาะเมล็ดบรอกโคลีนะคะจะเพาะช่วงกลางฤดูหนาวแล้วพอบรอกโคลีกำลังจะโตเนี่ย ก็โตในช่วงปลายฤดูหนาวนะคะ พอถึงช่วงปลายฤดูหนาวเนี่ย ก็ออกดอกไม่ทันค่ะน่าจะออกดอกช่วงฤดูร้อนคือน่าจะประมาณปลายเดือนมีนาคมค่ะเดี๋ยว ถ้าบรอกโคลีออกดอกแม่มะลิซ้อนก็จะทำคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะบรอกโคลีจะปลูกได้ดีที่สุดในช่วงฤดูหนาวนะคะ ช่วงฤดูอื่นก็ปลูกได้แต่ดอกจะไม่ใหญ่เท่าช่วงฤดูหนาวค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะ ก่อนจบคลิปก็ขอขายสินค้าหน่อยนะคะช่วงนี้เป็นช่วงสงกรานต์นะคะ ถ้า FC นะคะ ดูตามสถิติของ YouTube เนี่ย FC ของแม่มะลิซ้อนนะคะอายุ 55 ถึง 65 ปีก็จะเป็นผู้สูงอายุนะคะถ้าอยากได้อุปกรณ์ในการเล่นสงกรานต์ให้ลูกหลานแล้วก็ชุดสงกรานต์นะคะชุดรดน้ำดำหัวเนี่ยถ้าอยากซื้อนะคะแม่มะลิซ้อนก็มีขายนะคะใต้คลิปนี้นะคะจะมีลิงก์ให้กดลิงก์สั่งซื้อนะคะก็จะลิงก์ไปที่ร้านค้าซื้อได้เลยค่ะอุปกรณ์ก็จะมีพวกน้ำอบน้ำหอมนะคะ ดินสอพองแล้วก็ปืนฉีดน้ำแล้วก็จะมี ซองนะคะ ซองใส่โทรศัพท์มือถือแล้วก็กระเป๋าใส่ อุปกรณ์ต่างๆเวลาเราไปเดินทางหรือว่าเวลาเราเล่นสงกรานต์เนี่ยมือถือเราจะได้ไม่เปียกน้ำนะคะ ก็ถ้าสนใจก็มีลิงก์ข้างล่างนะคะสั่งซื้อได้เลยนอกจากนี้ก็มีสินค้านะคะเกี่ยวกับการเกษตรอีกมากมายน้ำหมักปลาทะเล แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์หน่อกล้วยต้นมะตูมแขกต้นผักหวานบ้านนี้ก็มีนะคะของร้านแม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์ค่ะแล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์ทำการทำสวนนะคะพวกกระถาง ถุงมือทำสวนกรรไกรตัดกิ่งไม้นะคะกรรไกรตัดกิ่งไม้ขนาดเล็กแล้วก็ถังพ่นสมุนไพรไล่ศัตรูพืชนะคะถังพ่นน้ำให้เป็นฝอยพ่นฉีดนะคะฉีดให้กับพืชผักผลไม้ของเราแล้วก็ฉีดป้องกันศัตรูพืชนะคะก็จะมีทั้งกระถางดินเผากระถางดำกระถางพลาสติกแล้วก็จะมีปุ๋ยคอกนะคะปุ๋ยมูลค้างคาวแล้วก็มี ดินเพาะต้นกล้าด้วยค่ะเดี๋ยวไปรับชมท้ายคลิปนี้นะคะสนใจก็สั่งซื้อได้เลยค่ะสำหรับวันนี้แม่มะลิซ้อนก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะหากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ